โต
มาครับ ตำกุ้งลงทะเลยังเนี่ย พี่ ตำทะเลบ่เออตำทะเลตาย พี่พี่พี่ ตำทะเลสุดสวด กลางทุ่งนาครับพี่น้องเอ้ยมืดแล้ว นี่พักพัก ฮะมาลุยสวนน้ำกันตอนเนี่ยมาตั้งสองทุ่ม ลงทะเลครับลงทะเลมา อะไรถ่ายเองเนาะ
เนยโห โหซีนเลย ซีนคือโอ้ยนะเปลกปลาด
อะไรไหม
โอ้ยเปลกปลาดทกทีโมบีทรอนอต
มาทุกคนมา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 
ที่มูเจตมาเป็นน้องเฮยก็เลย มันตี ที่โมบีทรอนอตนะปีบุญหลวง
พระสุปลาหลานกินตำส้มตำ ลงทะเล
ก็มันไปสอบที่บุญหลวงมันก็เลยไม่มันก็เลยไม่กินที่บ้าน มันไปสอบที่บุญหลวง
หืม
มันเลยไม่กินที่บ้าน ผมก็กินอิ่มไปจากนี้แล้วไม่ได้กิน
กุ้งสองตัวกินได้หมดเหรอ เมาอ่ะเนอะ
โอ้เป็นผมเป็นคนกิน ผมเป็นคนกินเยอะที่ไหน
กินน้อยกับข้าว กินเหล้าเยอะไม่ดี
ไม่ก็คือผมไม่ใช่ว่าผมกินเหล้าเยอะนะ ที่เราเยอะจริงๆผมยอมรับว่าผมกินเหล้าเยอะ ยอมรับว่ากินเหล้าเยอะ ยอมรับว่ากินเหล้าเยอะ
ผักบานนอกครับทุกคนเลย ทุ่งไห่ทุ่งนา กำละสามบาท อืมสดสดแซ่บ
ไม่ว่าไปหรอก
ห่อนพร้อม ปูนาครับ ปูนาเผา อืม
ฉะนั้น ไอ้นั่นก็ไม่ได้เถียงหรอก
มันคักปูนา
ไม่ว่าไปหรอก
อืม
ไม่ได้ว่าอะไร ไม่เคยว่าไม่เคย โต้แย้ง
เอาเลยเนี่ยมันมัน
ไม่เคยโต้แย้งอะไร
ช่วงนี้หน้าหน้าปูหน้าไปหน่อยเอ้ย มันมันอีดี
ไม่เคยโต้แย้งว่า คุณ เราทำอะไรอะไรเนี่ย ก็จะไปโต้แย้งเขาอย่างนั้น มันก็เป็นหน้าที่อยู่แล้ว
ดูว่ามันแสบตรงปูนาเกียนกินไหมเนี่ยปูนาอร่อยมากเลย
ครับ
กินไหม
เอาเลยครับ อะไรปูนา
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่กลับกรุงเทพนะ
ปู นั่นแหละก็เลยบอกว่า พรุ่งนี้พี่กลับกรุงเทพยังไง
กลับเลย ทำงานแล้ว
นั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอกนานๆเรากลับกลับมาบ้านเรา แบบอยาก อยู่
มาอีกทีก็ปีใหม่
ใช่
ทำงานแล้ว
ปีใหม่มาอีกทีวันไหนวันที่เท่า
โรงงานหยุดกี่วันไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เหรอ
จะมา
ฮะ
ไม่รู้ไปไหนจะมา
มีนา
อืม
เดือนมีนา
มา มาวันไหนไม่รู้ หมดแล้วไปน้องเอ้ย เป็นกุ้ง เอา ชิมดูตัวดิ
ครับ
เออน้องอาย
ไม่ได้อายหรอกก็แบบมันไม่
ทะเลลงบุรีรัมย์ห้วยราชมันมีเนี่ย
มันไม่อยาก
มันจะเปิดร้านขายเลยเนี่ย
อืม อร่อย